ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าการละกิเลส3อย่าง หรือปหานะ การละกิเลส3อย่าง อย่างแรกก็คือตทางคปหาน ก็คือ การละกิเลสได้ ชั่วขณะ ในขณะที่ เราทำความดี เราก็ละกิเลสได้ ในขณะที่ทำความดี ถ้าเรา ให้ทาน ทำบุญตักบาตรในขณะ นั้นเราก็ ทำความดี เราก็ละ กิเลสได้ชั่วขณะ ขณะที่เราสมาทานศีล จิตจดจ่ออยู่การสมาทานศีล เราก็ละกิเลสได้ชั่วขณะ ในขณะที่สมาทานศีล หรือในขณะที่เจริญจิตภาวนา ขณะที่เรากำหนดได้ เราก็ละกิเลสได้ กิเลสก็ไม่เข้ามาสู่ จิตของเราได้ นี่ เป็นการละกิเลสได้ชั่วขณะ คือในขณะที่เราได้ ทำความดีหรือว่าทำกุศล ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาในขณะนั้นเนี่ย เราก็ละได้ขณะหนึ่ง ก็ให้สังเกตพอหลังจากนั้นแล้ว จิตใจเราก็ฟุ้งซ่านไปหาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่อไป ในข้อแรกก็คือละได้ชั่วขณะ ในประการที่สอง วิคัมพนาปหาน ก็คือ ใช้วิธีการข่มได้ ในขณะที่เราข่มได้เนี่ยข่มอะไรบ้าง ก็คือ สามารถที่จะ ไม่ให้นิวรณ์ ทำที่ กั้นจิตไม่ให้ ได้ความดีความงาม มีพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ภาษาธรรมเรียกว่ากามฉันทะ พยาบาทปองร้ายผู้อื่นก็เรียกว่าพยาบาท จิตใจหดหู่หรือว่าเคลิบเคลิ้มก็เรียกว่าถีนมิทะ ฟุ้งซ่าน มีความรำคาญก็คืออุทธัจจะกุกุจจะ ลังเลสงสัย ก็คือวิจิกิจฉา นี่เป็นนิวรณ์5ประการที่ วิคัมพนาปหาน ที่จะข่มนิวรณ์ ไม่ให้เราได้บรรลุความดีความงาม ทำให้ จิตเราเนี่ย สงบได้ ชั่วขณะ อย่างเช่นจะเดินกรรมฐาน จะเดินสมาธิ หรือว่าการกำหนด ในอิริยาบถนั่งเดิน อย่างนี้เป็นต้น ก็ข่มได้ชั่วขณะ ข่มได้ในขณะที่เรากำหนด ประพฤติปฏิบัติหรือว่าเจริญสมาธินั่นเอง แต่ถ้าเราหยุด การเจริญสมาธิหรือว่าหยุดปฏิบัติ กิเลสก็ ไหลเข้า ในประการที่สาม สมุเฉทปหาน การละกิเลสได้เด็ดขาด อันนี้พระอริยเจ้า ท่าน ละกิเลสได้อย่างเด็ดขาด พระอรหันต์ท่านละกิเลสได้เด็ดขาด ผู้ปฏิบัติเข้าถึงมรรคผลนิพพานละกิเลสได้เด็ดขาด ส่วนสองข้อแรก เป็นการละกิเลสได้ ชั่วขณะชั่วคราว เท่านั้น อาตมาภาพก็นำ การละกิเลส3อย่าง มาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟังเจริญพร